ชุดนี้เป็นต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำ ทางคุณพี่ นะครับ ติดต่อมาจากจังหวัดภูเก็ต ชุดนี้ส่งไปที่ตำบลตลาดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เมื่อเพื่อนๆได้รับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เมื่อเราได้รับเนี่ยบางครั้งแพ็คใส่ถุง ลดการคายน้ำนะครับ แล้วก็อยู่ในกล่องเนี่ย มันจะทึบแสงทำให้ต้นพันธุ์มันจะออกเหลือง เมื่อเพื่อนๆได้รับนะครับ ให้ นำใส่ในถังน้ำแล้วก็ ใส่น้ำลงในถังนะครับ แค่พอแตะปลายรากของเขา เราสามารถวางเอาไว้ได้หลายอาทิตย์จนถึงหนึ่งเดือนเลย เพื่อ ให้มันแตกรากอ่อนออกมาใหม่นะครับ แล้วค่อยนำลงปลูก การนำลงปลูกในช่วงแรกแนะนำว่าเอาแค่พอดินเปียกนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องขังน้ำมากเกินไปหรือว่าน้ำสูงนะครับ เพราะว่า กว่าที่รากมันจะเดินนะครับ กว่าที่ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำมันจะหากินเองได้นะครับ กลัวว่าตาหน่อหรือว่า ต้นของเขานะครับ มันจะเน่าตายไปก่อน เมื่อมันโตแล้วเราค่อยๆเพิ่มระดับน้ำได้ สนใจสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า